안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK นะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เพลง Shut Down เพลงใหม่ล่าสุดน้องเล็กจากตระกูลสีชมพูดำนั้นเป็น MV อีกหนึ่ง MV แล้วนะครับของ BLACKPINK ที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านวิวบน YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และนอกจากจะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดแล้วก็เพลงอีกหนึ่งเพลงของ BLACKPINK ที่มียอดวิวนั้นทะลุ 100 ล้านวิวบน YouTube เนี่ย Shut Down นะครับยังกลายเป็น MV ที่ 12 หรือว่า MV อันดับที่ 12 ของ BLACKPINK ที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านบน YouTube ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเท่ากับว่าในตอนนี้นะครับสี่สาว BLACKPINK ของเรามากัน 4 คนแต่ว่ามีเพลงเนี่ยถึง 12 เพลง MV ถึง 12 MV เลยนะครับที่มียอดวิวบน YouTube นั้นทะลุ 100 ล้านวิวไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยปังมากๆจริงๆนะครับสำหรับ 4 สาว 12 เพลงอ้ายมา 4 คนแต่ว่ามี 12 เพลง 12 MV กันเลยนะครับที่มียอดวิวเนี่ยเกิน 100 ล้านไปแล้ว และที่สำคัญเนี่ยไม่ได้เกิน 100 ล้านไปแบบว่า 101 ล้าน 102 ล้านนะครับมันคือหลัก 500 ล้านบ้างล่ะ 700 ล้านบ้างล่ะ แล้วก็พันกว่าล้านบ้างด้วยเช่นกันนะครับเป็นอะไรที่ปังมากๆเลยสำหรับ4สาว BLACKPINK ของเรา และในล่าสุดนี้นะครับ Shut Down เนี่ยก็ก้าวสู่ความสำเร็จครั้งใหม่ของ BLACKPINK กับการเป็น MV ที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านวิวโดยใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 5 วันเท่านั้นนะครับที่จะสามารถคว้า 100 ล้านวิวมาได้ และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพลงนี้ MV ของ Shut Down นั้นเนี่ยก็ยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับมีคนเข้ามารับชมเนี่ยต่อวันเป็นจำนวนมากเลยเช่นเดียวกัน กลับมาย้อนรอยนะครับเพลงของสาวๆ BLACKPINK ทั้ง 12 เพลงกันนะครับว่ามีเพลงไหน MV ตัวไหนกันบ้างที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านวิวไปแล้วนะครับเริ่มกันเลยที่ BOOMBAYAH นะครับเพลงเดบิวต์ของสาวๆ BLACKPINK คู่กันกับ Whistle 2 เพลงนี้ก็มียอดวิวทะลุ 100 ล้านนะครับแล้วก็เพลงเนี่ยต้องบอกเลยว่าปังมากๆ ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่ MV จะมีคนเข้ามารับชมมากมายขนาดนี้อย่าง BOOMBAYAH นั้นเนี่ยยอดวิวพุ่งขึ้นแบบรัวๆมากๆจนทะลุหลักพันล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนๆเนี่ยลุ้นกันมากเลยอยากให้ถึง 2,000 ล้านเร็วๆมากๆเพราะว่าจะเป็นอะไรที่ช็อกวงการมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมี Playing With Fire นะครับตุรุตุรุตูของเรานั้นเนี่ยก็อยู่ใน list นี้เช่นเดียวกัน และก็เป็นเพลงที่โด่งดังปังทะลุจักรวาลไปทั่วโลกเลย As If It's Your Last นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลง รวมไปถึง Let's Kill This Love ฮะ How You Like That Ice Cream แล้วก็ We Are the Lovesick Girls นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับก็คือ This That Pink Venom This That Pink Venom This That Pink Venom Get 'em Get 'em Get 'em ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ลืมไม่ได้เลยจริงๆ แล้วก็เป็นเพลงในตำนานอีกหนึ่งเพลงของ BLACKPINK เลยนั่นก็คือ Stay นั่นเองนะครับปู่ Stay ของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะเดินช้าแต่ว่าก็เดินมาเรื่อยๆนะครับยอดวิวเนี่ยก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันแฟนๆเนี่ยไม่เคยลืมเพลง Stay เลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยเพลงนี้เราบอกเลยว่าเราค่อนข้างชอบมากๆ ถึงแม้ว่ายอดวิวเนี่ยจะไม่ได้ปังทะลุจักรวาลแต่ว่าความไพเราะของเพลงเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ากินใจ มากๆเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นรายชื่อเพลงนะครับหรือว่า MV ของ4สาว BLACKPINK ที่มียอดวิวทะลุ 100 ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยมา 4 คนแต่ว่ามีมากถึง 12 MV เลยที่ยอดวิวเนี่ยปังเกิน100 ล้านไปจนถึงหลักพันล้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น BOOMBAYAH Whistle Playing With Fire Stay DDU-DU DDU นะครับ As If It's Your Last Kill This Love Ice Cream How You Like That Lovesick Girls แล้วก็ Pink Venom เพลงใหม่ล่าสุดนี้อีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือ Shut Down นั่นเองนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอดูกันดีกว่าว่า BLACKPINK นั้นจะสามารถสร้างเพลงปังๆสร้างยอดวิวปังๆให้กับ MV ตัวไหนได้เพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเพลงใหม่ที่จะมากี่ปีก็ต้องรอดูอีกทีนะครับแต่ที่แน่ๆในการกลับมาของ BLACKPINK นั้นยิ่งใหญ่เสมอจะบอกว่าเป็นการกลับมาก็ไม่ใช่นะครับต้องเปลี่ยนคำใหม่ดีกว่าเพราะว่า BLACKPINK เนี่ยไม่เคยหายไปไหนและยังคงอยู่และก็จะอยู่ตลอดไปดังนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการโชว์ความปังประจำปีของ BLACKPINK เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า BLACKPINK เนี่ยมาโชว์ความปังเมื่อไหร่ในปีไหนนั้นๆเนี่ยก็จะมีแต่อะไรที่ทำให้เรานั้นภูมิใจกับ BLACKPINK ได้เสมอเลยและอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แฟนๆนั้นภูมิใจมากๆกับการมี MV ที่ทะลุ 100 ล้านวิวเพิ่มเข้ามาเป็น MV ที่ 12 แล้วนะครับใครจะไปเชื่อว่าผู้หญิง 4 คนนี้จะสามารถทำให้ MV 12 MV นี้มียอดวิวทะลุ 100 ล้าน และก็มากถึงหลักพันล้านได้นะครับแต่ว่า BLACKPINK เนี่ยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเธอนั้นปังจริงๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK ให้ทุกคนได้ติดตามรับทราบกันยังไงก็อย่าลืมเข้าไปรับชม MV นะครับไม่ว่าจะเป็น Pink Venom หรือว่า Shut Down นะครับ2เพลงใหม่ล่าสุด 2 MV ใหม่ล่าสุดจาก BLACKPINK รวมไปถึงรับชม MV ตัวอื่นๆฟังเพลงเพลงอื่นๆของ BLACKPINK กันได้เลยผลงานเนี่ยการันตีคุณภาพทุกอย่างจริงๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ4สาว BLACKPINK กันด้วยกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง